นี่ไงเอากล้องไปตั้งด้วยสิ
คุณเจก็ไม้กางเขน มันไม่มีขาอ๋อเออว่ะ
เอามาแล้ว แล้วมันตั้งไงอ่ะ อ้า
มันต้องเสียบก่อนน่ะ
เสียบ
หรือว่ามันต้องให้คนคนหนึ่งถือขาคนหนึ่งถือกล้องวะ
ไม่ไม่มันมันมันวางยังไงก่อน วางกล้องอ่ะ <laughs> โยนกล้อง <laughs> เพลง โอเค มันวางไงอ่ะทำไมวางไม่ได้อ่ะ หรือว่าต้องต้องย่อวางด้วยเหรอ ไม่เกี่ยว อะไรเนี่ย กดวางไงวะ F เหรอ เออ ได้แล้ว
อ่า
ไป เป็นบ้านที่เดินแป๊บๆก็ถึงดีจังเลย อ๋อ บ้านนี้ที่คุณสยามตายอีกแล้ว <laughs> ตายทุกที่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันตื้นเลยอ่ะ
ถ่ายทุกรอบอะ
คุณสยาม
อุ๊ยอะไรอะไร
มาถึงก็ตื้นเลยน่ะ ฮัลโหล เนี่ยเนี่ยดูดิ
ไม่เห็นเลยยังไม่เห็นรีโมทแอร์ตัวเองเลยอะ
มันตื้นอ่ะ
ไหน อะไรตืด
น่าจะห้องนี้ปะ เนี่ย
เฮ้ย คุณเจมันดุว่ะวางวางเลยวางเลยเร็วคุณเจ ถือถือไอ้นั่นน่ะถือไม้กางเขน
เราเราเอาไม้กางเขนมาเหรอ ไม่ได้เอามาเนี่ย
ไปไปไปกันไปเอาไม้กางเขน
อ๋อโอเค ดุจัง
อุ้ยทำไมมัน
อุ้ยโอ้โหขึ้นเลย
มันดุอย่างนี้วะ
<laughs> ขึ้นเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อย่าไป เอ้าคือเรา เราวางกล้องในนั้น แล้วเราต้องเปิดกล้องอะไรไหมอะงงแล้วทำไงน่ะ
น่าจะ
แล้วผีดุจัง <laughs> ไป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 นี่ก่อน เพราะว่าผียังไม่จัดการอีกสามนาทีน่ะ ไป เฮ้ย ใครเปิดไฟ
ก็ยังไม่จัดการ เราเองเมื่อกี้ไง
อ๋อ <laughs> คุณสยามถ้าเรา
ยังไงอะกล้องอะ
ใช่ เปิดไง กด F เหรอ
ได้ยัง
ไม่เห็นเลย แต่อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ อันเนี้ย ถ่ายได้ไหม
อะไรของหล่นวะ
มันคืออะไรอ่ะ ใช่ของหล่น
มีคนทำของหล่น
ถ่ายรูป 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 ของหล่น
จริงเหรอ
อืม ปาเราออกก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย
ทำไมเราขี้ป๊อตกันจังเลยวะ
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะไปไปเข้าไปอีกรอบเข้าไปอีกรอบ
เฮ้ยเราเจอผีว่ะพี่
อุ้ยไฟดับ
พี่ใครพี่เนี่ย
ไฟดับเหรอ ไปแล้ว ถ้าไฟดับก็ไม่อยากยุ่ง
ไม่คุณเซทำไม ทำไมมันเป็นมุมนี้อ่ะ
มันเหมือนมันไม่มีกล้องอยู่อะทั้งนั้นที่เราเอากล้องไปวางแล้วนะ แล้ววางกล้องไงอะ อ่า <laughs> ไม่รู้
เพราะว่าคุณเจอาจจะวางผิดอ่ะนะ
วางผิดเหรอ ไม่ใช่
ไม่หมายถึงแต่หยามก็ไม่รู้วิธีไง คุณเจกลัวว่ะ
ไม่ต้องกลัวไปเร็วไปไปด้วยกัน โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยวางเมื่อกี้เขียนเลยเนี่ย
โอ้โห เขียนเลยปะ
มันอะไรมันจะ
อะไรขนาดเนี้ย ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมันมันรีบปะวะ
ไปรีบกันไป
มันรีบปะวะ
เกลียดจริงๆแล้วดูดิโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาหนังสือ
รีบอ่ะ
ปะปะเรากลับไปเอาหนังสือกัน
อ๋อมันมันมันห้ามวางทิ้งเหรอ ไม่งั้น item มันจะหายเหรอคะ
เอางี้คุณสยามคุณสยามถือหนังสือนะเดี๋ยวเราไปเอากล้องโอเคนะ แบบนี้
อย่าพึ่งดิเดี๋ยวเรากลัว
ฮะ ไม่ไม่คือก็ไปไปเอาด้วยกัน
ไปไปไป ไม่มือมือเราเต็มอ่ะเราถือไม่ได้อ่ะ
เออว่ะ
ไปไปเอาของไปวางก่อนแหม
เออว่ะ
แหมใจมันมุ่งมั่นจริงๆเร็ว
อะไร อะไร โอเค
มันต้องวัดเทอร์โมมิเตอร์มากกว่าสิบเอ้ยร้อยน้อยกว่าสิบองศาไหมคะเนี่ยคุณเจ
ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ quest ไม่มีนะ
อืม
อ่ะให้อ่านมาหนังสือนะ
ไปกันค่ะไปกันค่ะไปกันค่ะ
หนี หนีแล้วคนคนวัดคุณเจ
โอ้โหแล้วดูอันนี้ขึ้น
คุณเจวางกล้องไว้หน้าบ้าน
เอาเหรอ
เจวางกล้องไว้หน้าบ้าน
เอาไว้ผีถ่ายรูปไงไม่ดีเหรอ ถ่ายรูป
เจ เร็ว
ไม่เป็นไรผีไม่จัดการตรงหน้าบ้านว่ะแล้ว
เอาผีมันไม่ออกประตู
ผีบอกไม่เอาอะอะเอาอีกละ
เฮ้ยมันมันโหดมากเลยอ่ะ
จริงตัวอะไรเนี่ย demon ไหนยังไงก็ต้อง demon ปะวะขนาดนี้น่ากลัวชิบหายเลย <laughs> เข้าไปถึงเจอเลย
เราอาจจะป๊อตเองไงคุณเจ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปอ่านวิธีการตั้งกล้องดิเดี๋ยวนะ
อ่ะอ่ะ <coughs> คนมันจะโลภอะเนาะ
พาส เฮีย record video camera ให้กด right click ด้วยไปกด right click หรือยัง
แฮะ แฮะ คิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยนะ
กดอันนี้กดอยู่ปะ
ฮะ right click อ๋อ
เนี่ยกด right click แล้วค่อย save กด right click แล้วค่อย save
right click ก่อนแล้วอ๋อ ครับไปไปอีกรอบไหมล่ะ ผีหลอก
ไปไปไปเร็วเร็ว
โอ้แล้วมันยังยังดุไม่หยุดเลยน่ะ
เอาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดามดามถือไม้กางเขนให้เร็ว คุณเซเพราะคุณเซต้องถือกล้องไง
อ่า อืม
ไหนวะไม้กางเขนอะ
เขาเปิดไฟด้วยแหละคุณสยาม
ไม้กางเขนหายอะ
นังเขนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ อ๋ออยู่กับเรานี่โอเคอยู่กับเรางั้นเดี๋ยวโยนไป สยามเขาเปิดไฟอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันดุจังวะ
อุ้ยเขาเปิดปิดไฟอ๋อ
ไม่ไฟฉายหยามแหละ
เหรอ
เฮ้ยปิดไฟอ่ะ
ใช่ไหม
เซมันห้องนั้นเลย
เอาไงดีอ่ะ
ไปวางหน้าประตูแล้วก็หนีเลยเพราะว่ายังไงมันก็ต้องถ่ายในห้องเห็นอยู่แล้วเว้ย
<laughs> เฮ้ยมันวาง
ไป เร็ว แล้ว
เขา กดวาง
นั่นแหละนั่นแหละเร็วแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
ไป
ไม่ใช่ มันจะเห็นได้ยังไงนะตรงนี้มันต้องเป็นประตูโน้น
เออเหรอ โอเคโอเคเอามามามา
ตรงนั้นอันนั้นอันนั้นแหละแหละใช่เลยใช่เลย
มาแล้ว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 โอ้โห
ป๊อตแล้ว
ขี้ป๊อต ป๊อตจัดเลย งั้นคุณสยามต้องไอเนี่ยต้องแบบว่า
กลัวว่ะ
where are you อะอะไรแบบเนี้ย
แต่เราไม่มีวิดีเราไม่มีวิทยุเราจะไปไอ้นี่กับเขายังไง
ก็เรียกเลยเนี่ยดุอยู่แล้วเนี่ย แล้วแล้ว
จริงเหรอไม่มีวิทยุก็ได้ใช่ปะ
เนี่ยคุณสยามอันนี้คืออะไรอะ
ไหนนะอ๋อเทียนหอมเทียนหอม
อันเนี้ย ไม่ไม่อันเนี้ยอันด้านบนอะ
เทียนหอม
อันด้านบนอะ
อ้าววิทยุนี่หว่า จะตายอีกแล้ว
ได้ <coughs> อุ๊ย Give us a sign อะไรเลยอืม
อย่าเพิ่ง
ไปยัง
Hello How are you
มายังมายัง
Are you there?
<laughs> อะไรอะ
Hello คนเล็ก
อะไร
Anybody here? Here?
มีไหม มีเหรอ
ไฟไฟกระพริบได้ทีวีกระพริบได้
อุ้ยอุ้ยของของของขยับของขยับ ของขยับแล้วว่ะ
แต่ไม่เป็นไรเขาอยู่ใกล้ว่ะคือเราวิ่ง
อุ้ยคุณสยามเขา คุณสยามมันแปดแล้วนะเราว่าอยู่นานไม่ปลอดภัยแล้วล่ะกลับเหอะ
อ้าวเหรอไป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 
อืม อย่า กล้อง
เซ
อะไรตกใจหมด หืม
กล้องใครอ่ะ
กล้องเราต้องไปเอากล้องกันเนี่ยคุณสยามอย่าลืมดิไป
ตกใจดีนะดีนะกดทันน่ะ
ตกใจหมดหรือว่าจะเงินทั้งนั้น นี่ยังจะเดินตามมาเพื่อไอ้นี่เหรอคุยเหรอ
Are you mad?
เฮ้ยคุณสยาม no
Goodbye.
goodbye
อุ้ยมันโหดอ่ะคุณเซ
โอ้โหดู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 ขึ้นดิดูขึ้นดิ ขึ้นลงขึ้นลง เดมอนเนาะ <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่ยงไม่อยู่ไปแล้ว
ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่จริงอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
มันดุมาก อะ
ดีมอนจริงด้วยอ่ะได้สิบบาทเองอ่ะ
เดมอนจริงแต่ว่า ใช่เพราะ object objective เราได้แค่นี้ Demon แม่งโหดจังวะ
ละป๊อตอ่ะเออ
ไม่ไม่คือ demon มันโหดสุดในนั้น
เขาโหดจริงอ่ะ
ใช่
อ้าวเหรอ คือห้ามห้ามแหย่มเลยใช่ไหม
ห้ามหยามเลย
อืมห้ามแหย่มห้ามแหย่ม
ห้ามหยามมา <laughs>